ดร.เจฟฟรีย์ ลอง เป็นหมอที่ทำการสัมภาษณ์คนที่ตายแล้วฟื้นประมาณ 5,000 คน 55% พวกเขาเชื่อว่าโลกหลังความตายมีจริง เป็นตัวเลขของเส้นเวลา
หนึ่งในหนังดราม่า comedy ที่ภาคแรกกวาดรายได้ไปมากถึง700กว่าล้านบาทและในภาค 2 ปัจจุบันนี้กำลังมุ่งเข้าสู่100ล้านบาทแล้วนะครับผมซึ่งหลังจากที่ผมไปดูมาก็ต้องบอกเลยว่า หนังมันดูมีร่องรอยติดขัดมากกว่าภาคแรกเยอะเลยล่ะครับผมไม่รู้ว่าเพราะตัวผมเองหรือเปล่าที่ไม่ได้คาดหวังอะไรกับภาคแรกแต่มันได้ทำเอฟเฟกต์กับผมได้ขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็น part ที่ผมชอบมากระหว่างสัปเหร่อศักดิ์กับบักเจิดหรือ part ที่ผมชอบไม่ลงจริงๆอย่างบักเซียงที่ไปเล่นงานศพสัปเหร่อศักดิ์ คนที่เคยให้วิชามันไปถอดจิตหาใบข้าวในวันนั้นแต่มันดันมาทำลายงานศพของเขาในวันนี้ซึ่งบทสรุปของสองเส้นเรื่องที่ภาคแรกดำเนินมานั้นมันเข้าร่องเข้ารอยกันแบบไม่ติดขัดเลยล่ะครับ ก็อย่างที่ว่าถ้าใครเข้าใจสไตล์หนังไทบ้านดีหรือไทบ้านเดอะซีรีส์เนี่ยต้องเน้นย้ำว่าไทบ้านเดอะซีรีส์ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาค 1 ภาค 2.1 หรือ 2.2 ภาคแยกอย่าง BNK 48 แล้วก็เซียนหลังหรือหมอประวานโอ้ยอะไรอีกเยอะแยะเลยซึ่งแน่นอนว่าสไตล์ของเขาเนี่ยจัดจ้านจนรวมคำว่าซีรีส์มาอยู่เป็นในหนึ่งหนังเรื่องเดียวได้ ลืมไปเลยมีอีกเรื่องนึงก่อนที่จะมาเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือเทยไทบ้านที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะส่วนตัวผมมองว่าเทยไทบ้านเนี่ยเกือบจะเป็นหนัง stand alone มากกว่าเพราะมันเป็นภาคแยกที่ไม่ค่อยมีบทบาทในโลกหลักหรือว่าจักรวาลหลักของ ไทบ้านสักเท่าไหร่เลยนอกจากจะมีตัวละครที่มาเป็น cameo ประกอบนิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่ก็เน้นเล่าเรื่องของเราเทยไทบ้านซะมากกว่าที่จะเชื่อมเหตุการณ์จริงๆในจักรวาลไทบ้านนะครับผมเรามาพูดถึงหนังสัปเหร่อ2กันดีกว่าว่าทำไมถึงมีจุดติดขัดมากกว่าจะเป็นหนังภาคต่อที่ลงตัวซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมและขอแก้ต่างเรื่องคะแนนภาคแรกนิดหน่อยที่ <laughs> คาดหวังก่อนหนังฉายเนี่ยที่ผมให้ไป9เต็ม10หรือผมพูดอะไรอย่างนั้นเพราะผมย้อนกลับไปดูคลิปเก่าตัวเองจริงๆผมให้แค่8เต็ม10ครับผมและปัจจุบันนี้คะแนนก็ยังอยู่อย่างนั้นเพราะมันอยู่ในเกณฑ์ที่ผมโอเคแล้วล่ะครับส่วนสัปเหร่อ2เปิดเรื่องมาด้วยการตายและฟื้นของยายจ่อยยายของจ่าลอดแกเป็นคนสำคัญมากในภาคนี้และคนที่2คือนักแสดงใหม่แกะกล่องอย่างโจอี้ในฐานะของบักธูปที่ชีวิตค่อนข้างจะรันทดและโดดเดี่ยวเพราะไม่เหลือใครแล้วจริงๆครับผมทั้งครอบครัวและญาติพี่น้องสองเส้นเรื่องที่เหมือนจะทำงานร่วมกันแต่มันกลับมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในขณะที่ภาคแรกบักเจิดกับบักเซียงมีเป้าหมายร่วมกันจนกลายเป็นเพื่อนที่ช่วยกันรันงานสัปเหร่อแต่บักธูปกลับกลายเป็นตัวละครที่มืดมนโดดเดี่ยวและดูไม่มีมิตรไมตรีกับเพื่อนใหม่เลยหนังสื่อให้เห็นชัดว่าตัวละครที่มาแล้วก็ไปและด้วยเส้นปะที่ต่อกันไม่ติดนี่แหละครับผมทำให้หนังเนี่ยมันแยกเป็น2 part กันอย่างชัดเจนเลยเอาละครับผมหลังจากที่เรา ขยายสเกลหนังหรือพูดเรื่องราวย่อๆให้ทุกคนฟังแล้วเรามาพูดถึงสิ่งที่ผมจับโป๊ะในหนังเรื่องนี้ได้ดีกว่าจริงๆเราน่าจะเห็นแนวนี้ไม่มากก็น้อยฮะส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบจากฝั่งหนังมาเวลมากกว่าแต่ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอในหนังสัปเหร่อนะครับผมพอดีว่าผมเพิ่งไปจับสังเกตอะไรบางอย่างมาในขณะที่ผมทำคลิปสั้นในการรีวิวสัปเหร่อ2ลงไปซึ่งใครหลายๆคนที่ดูช่องผมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับผมก่อนที่จะมาเป็นรีวิวตัวยาวนี้นั่นก็คือทำไมหนังสัปเหร่อ2ถึงไม่ให้ตามความคาดหวังของผมหลังจากที่ผมดูตัวอย่างและหนังภาค2จบอย่างแรกเลยครับผมบรรยากาศในตัวอย่างกับหนังจริงมันขาดหายไปเยอะมากทุกคนสังเกตไหมครับว่าทำไมเราไม่ค่อยอินกับบทบาทของโจอี้หรือบักธูปเลยในหนังของตัวละครนี่มันดูมืดมนแถมยังตัดสลับไปมาจนทำให้เรารู้สึกว่าแก่นสารในสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อนั้นมันค่อนข้างจะ dark และก็ดูไม่เข้าร่องเข้ารอยกับกลุ่มตัวละครไทบ้านสักเท่าไหร่ตอนที่ผมตัดต่อคลิปสั้นครับผมกลับมาดูอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือตัวอย่างที่ผมใช้มาเป็นคลิปประกอบวิดีโอระหว่างรีวิวผมเห็นว่าเนื้อหามันหายไปเยอะมากพอสมควรเลยและไอสิ่งที่หายไปนี่แหละครับผมที่ทำให้บทของบักธูปเสียเอกลักษณ์และความน่าสนใจไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นจุดที่จะทำให้เราชอบตัวละครนี้จุดที่จะทำให้เราอินกับตัวละครนี้หรือแม้กระทั่งเนื้อหาเรื่องราวที่ถูกกระชับจนน่าใจหายในภาค2เลยไม่ว่าจะเป็น part ของศาสนาการตามหาความจริงโลกหลังความตายที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น part หลักของภาคนี้กลับกลายโดนตัดกระชับจนไปเน้นเรื่องของยายจ่อยซะมากกว่าไปเลยจากตัวละครในโลกไทบ้านที่เราควรจะหลงรักกลายเป็นตัวละครที่ดูมาแล้วก็ไปจนผมสงสัยว่าเขาถึงขั้นดึงโจอี้มาเล่นเพื่อแค่นี้จริงๆหรอตัวละครที่ควรจะทำให้เรารักหรือเขาแค่ตั้งใจจะสื่อสารตัวละครนี้ไปทางในด้าน dark อย่างเดียวเลยหรือเปล่าพอเห็นตัวอย่างถึงเข้าใจครับว่าทำไมมันดูขาดขาดแหว่งๆเพราะไปเน้นในเรื่องของยายจ่อยซะส่วนใหญ่จนทำให้ผมสงสัยว่าภาค2เนี่ยเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือจริงๆมันควรจะเป็น สัปเหร่อ 2.1 กับ 2.2 เหมือนไทบ้านกันแน่นะ ต่อให้ผมจะพูดอะไรลงไปแต่จู่ๆผมก็คิดอย่างหนึ่งขึ้นมาได้นะครับผมนั่นก็คือ ในระหว่างที่สคริปต์ตัวนี้กำลังดำเนินไปและยังไม่ได้อัดเสียงแต่ผมใช้เวลากับตัวเองสักพักคิดไปคิดมามันก็มีสิ่งหนึ่งที่น่าคิดไว้ว่าถ้าสมมตินะฉากในตัวอย่างพวกนั้นโผล่มาในหนังจริงๆไม่ว่าจะเป็น part ที่3มุม3เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ สามหนุ่มสามมุมอะฮะหรือว่าสามเกลออะไรก็ตามที่มันแบบจะชวนให้เรารู้สึกว่าโจอี้ก็มีความเป็นไทบ้านเหมือนพวกแบบบักเซียงบักเจิดอะไรเงี้ยเข้ามาในหนังจริงๆแล้วมันอาจจะทำให้เรารู้สึกรักบักธูปมากขึ้น รักมากจนพอๆกับแก๊งไทบ้านคนอื่นๆแต่พอมาพูดถึงเรื่องราว background ความหลังของบักธูปในรอบนี้นั้นมันทั้งโหดร้ายดิบและเถื่อนเกินสำหรับคนที่ไม่เหลืออะไรเลยแถมยังสูญเสียติดๆกันในช่วงเวลาสั้นๆบางทีพอเอา moment หลายๆอย่างของไทบ้านมารวมกันความฮาความสนุกเข้าไปใส่มันอาจจะไม่เหมาะสมกับบทบาท character ของโจอี้ที่เขาอยากจะสื่อสารมาในครั้งนี้ก็ได้อันนี้ผมไม่รู้ว่าผู้กำกับเขาคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่านะเลยทำให้ตัวอย่างกับ ในหนังบทของบักธูปมันกลายเป็นแบบนี้เพราะว่าใช่ฮะเราอาจจะชินกับความเป็นไทบ้านมันคือการเข้าถึงง่ายก็คือคนสไตล์บ้านๆมีมุมต่างๆที่แบบมันไม่จำเป็นต้องลึกลับซับซ้อนแต่พอมันมีตัวละครที่เน้นบทบาท character แล้วก็ปูมหลังที่เจ็บปวดเนี่ยมันควรจะเป็นแบบนี้แล้วหรือเปล่าต่อให้จะยอมแลกกับ มุมมองในหนังที่มันขาดขาดหายหายแหว่งแหว่งหล่นหล่นไปบ้างก็ตามแต่ถ้าสมมติว่าหนังอยากจะขายความอ้างว้างของบักธูปหรือโจอี้เขาทำถูกแล้วล่ะครับผมเพราะโจอี้ในเรื่องนี้เขามีมิติเดียวไปเลยทำให้เรารู้สึกหรือว่าได้สัมผัสไม่ว่าจะเป็นความเห็นแก่ตัวหรือความที่ไม่เหลือใครหรือใจสลายอะไรก็ตามจนเราอาจจะไม่ได้เห็นมิติอื่นๆของตัวละครนี้เพราะสิ่งที่เขาอยากจะสื่อนั่นเองถึงอย่างนั้นครับผมมันก็สามารถมองได้สองแง่สองงามพูดตรงๆแล้วนี่อาจจะเป็นภาคต่อสัปเหร่อที่อาจจะไม่สนุกเหมือนเดิมแต่มันเป็นภาคต่อที่แตกต่างเลยก็ได้พอดี <laughs> ช็อตนี้หรือว่าซีนนี้ผมเพิ่งคิดได้มาตอนที่แบบอาบน้ำฮะจู่ๆมันก็แวบขึ้นมาในหัวในขณะที่ยังไม่ได้อัดเสียงก็ขอเพิ่มสคริปต์ไปเรื่อยๆแล้วกันคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยและก็นานหน่อยนะครับผมแต่ถึงอย่างนั้นแล้วผมก็รู้ได้เลยว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียแต่มันคือสิ่งที่เขาตั้งใจและมันอาจจะดีที่สุดในมุมมองที่เราได้เห็นในภาพยนตร์แล้วล่ะครับผมถ้าหนังเรื่องนี้มันมีโอกาสได้ลงสตรีมมิ่งถือว่าผมขอนะครับผมอย่าให้เหมือนภาคแรกที่ทิ้งไว้ตั้งกี่ปีกว่าจะรู้ว่าบักเซียงมาขอโทษเลยล่ะครับผม <laughs> ไอฉากขอโทษบักเจิดมันเป็นสิ่งที่ผม ปลดล็อกมากๆหลังจากที่ภาคแรกมันจบกันแตกหักขนาดนั้นผมพูดแล้วพูดอีกและอยากจะพูดต่อว่าแค่ขอโทษละเพื่อน <laughs> แค่ขอโทษคำเดียวแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถดำเนินในสัปเหร่อ2ได้อย่างสบายใจใช่ครับผมผมอยากเห็นเวอร์ชัน uncut หรือเวอร์ชันที่ถ่ายทำมาจริงๆเวอร์ชันที่ผู้กำกับอยากนำเสนอที่สุดนะครับผมในเวอร์ชันของสตรีมมิ่งก็ได้อย่างน้อยผมจะได้หายค้างคาว่าทำไมหนังมันรู้สึกแปลกๆหรือสิ่งที่ เป็น first impression แรกหรือว่า first draft แรกที่เขาอยากจะนำเสนอพูดง่ายๆคืออยากเห็นบทบาทอื่นๆของโจอี้มากขึ้นครับผมซึ่งแน่นอนว่าใน part ของยายจ่อยมันคือการเติมเต็มความอดอุ่นแต่ part บักธูปที่ควรจะยิ่งใหญ่ตามคำปวยว่าถ้าภาคหนึ่งคือความตายภาคสองก็คือโลกหลังความตายแต่ในหนังที่ผมรู้สึกว่ามันกลับไปไม่ถึงตรงนั้นในระหว่างทางที่ชวนให้เราค้นหากลับไม่ได้ให้เวลาตรงนั้นมากพอให้เราอินก่อนที่จะไปสู่จุดไคลแม็กซ์เลยล่ะครับด้วยบทตัวละครที่พยายามบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าโลกหลังความตายเป็นยังไงทำไมไม่ลองไปตายดูล่ะรู้สึกว่าแปลกๆไหมฮะในระหว่างการที่ค้นคว้าศึกษานู่นนั่นนี่สุดท้ายหนังจะมาจบลงดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอมันดูง่ายไปนิดเมื่อเทียบกับสิ่งที่ปูมาแต่ผมยอมรับนะว่าช่วงท้ายที่เขาสื่อสารเรื่องไปไม่ลาหรือลาแล้วก็ไป <laughs> มันดีมากพอสมควร คือมันสะท้อนภาพแบบนรกสวรรค์ผ่านความรู้สึกสุดท้ายก่อนตายทั้งสองคนได้ดีเลยล่ะครับผมอารมณ์คล้ายๆกับแบบ A Ghost Story ซึ่ง <laughs> พูดตรงๆนะมันอาจจะแบบมีร่องรอยที่แบบไม่สมประกอบหรือว่าต่อกันไม่ติดระหว่างทางแต่ตอนจบในเวอร์ชัน Happy Ending กับ Bad Ending ก็ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยล่ะครับผมนี่น่าจะคือ part ที่รู้สึกว่าแบกหนังเรื่องนี้ได้ทั้งเรื่องและผู้กำกับก็น่าจะตัดสินใจดีแล้วที่จะยกชู part นี้เป็น part หลักนั่นก็คือ part MVP ส่วนตัวนักแสดงจริงๆคือยายจ่อยครับผม <laughs> แกเล่นได้เป็นธรรมชาติมากเลยครับผมแต่ก็นั่นแหละพอบทช่วงท้ายมันมาล่าเริงเกินไปจากที่ควรจะซึ้งจะเสียน้ำตาเหมือนในตอนใบข้าวใบข้าวผมไม่ค่อยเสียเท่าไหร่เอาเป็นว่า ตอนสัปเหร่อศักดิ์แล้วกัน <laughs> มันกลับกลายเป็นการนั่งดูการแสดงไปซะงั้นซึ่งแน่นอนว่าที่ผมกำลังหมายถึงก็คือเหตุการณ์ที่หลังจากยายจ่อยฟื้นจากความตายทุกสิ่งทุกอย่างมันปูแบบดูดีปูแบบ ถ้าสมมติพูดในมุมมองของอารมณ์ของหนังนั่นก็คือเขาเรียกว่าความสุขก่อนพายุจะมาอะไรประมาณนั้นแหละฮะมันปล่อยให้เราชะล่าใจก่อนที่ ความตายในสัปเหร่อ2มันจะโถมให้เรารู้สึกเสียน้ำตาอึดอัดร้องไห้เหมือนสัปเหร่อศักดิ์ในภาคแรกแต่ภาค2มันไม่ใช่เลยครับผมมันกลับกลายเป็นการนั่งดูการแสดงไปซะงั้นในช่วงของการจากลาของยายจ่อยจริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่า มันเป็นเอฟเฟกต์ระหว่างนักแสดงต่อนักแสดงแต่กลับกลายไม่เป็นเอฟเฟกต์ระหว่างนักแสดงที่ส่งทอดไม่ให้คนดูอย่างผมเลยทั้งที่จ่าลอดด่ายายจ่อยแค่นั้นผมยังร้องแต่ตอนแกจากไปจริงๆผมกลับเฉยๆเสียดายตรงนี้แหละครับผมและที่น่าเสียดายยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือบทบักมืดที่ภาคนี้กลายเป็นว่า ไม่ต่างกับบักเซียง2เลย ซึ่งใจจริงผมอยากให้บทนี้เป็นของจ่ารอดมากกว่า เพราะจ่ารอดแบกทุกอย่างของครอบครัวนี้มาตลอด ถ้าเขาเป็นคนรับไม้ต่อความเจ็บปวดนี้ มันจะทรงพลังมากกว่านะครับผม สรุปนะครับสำหรับสัปเหร่อ2มันคือรอยแยกที่ยังเชื่อมกันไม่สนิท มีทั้งจุดที่น่าชื่นชมอย่างฉากจบที่มีทั้ง happy และ bad ending ในเรื่องเดียวกัน แต่ก็น่าเสียดายในหลายๆจุดที่ถูกตัดออกไป ส่วนตัวผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับผมในบทรีวิวของสัปเหร่อ2หลังจากที่ไม่ได้รีวิวหนังเวอร์ชั่นเต็มมานานมาก คือยอมรับเลยฮะว่าภาคแรกที่ผมรีวิวไปมีคนดู 300,000 กว่าคน ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าให้คนดูไปถึง 300,000 หรอกนะฮะ แต่มันมีบทให้พูดเยอะจริงๆ ในหนังที่ไม่คิดว่าจะรักแต่ก็เคยรักไปแล้วนะครับผม แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นแบบไหนกันบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม เอาเป็นว่านี่ก็คือทั้งหมดของสัปเหร่อ2ในความรู้สึกของผมนุ My Movie List ละกันนะครับผม โอเค โอ้โห กลับมาทำรีวิวยาวอีกครั้งหลังจากห่างหายไปนานมากๆ แล้วก็ไปเน้นลงคลิปสั้น เพราะรู้สึกว่ามันเร็วตามเหตุการณ์ได้ทันมากกว่า แต่วันนี้มันอยากจะพูดจริงๆแหละครับผม เอาเป็นว่า บางครั้งด้วยความที่ไม่มีเวลาหรืออะไรก็ตาม เอาเป็นว่าถ้ามันมีหนังแนวเนี้ยอยากพูดอยากคุยก็อาจจะกลับมาทำเป็นคลิปยาวอีกครั้งหนึ่งต่อให้คลิปยาวจะต่อแถวกันเป็นตับ เพื่อรอในสิ่งที่ผมอยากจะทำอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่ารีวิวตัวนี้ตั้งใจอยากจะทำจริงๆ แล้วก็ถ้ามีหนังเรื่องไหนที่อยากตั้งใจจะทำแบบนี้ มาแชร์ความคิดเห็นอย่างนี้ มาพูดคุยอย่างนี้ ก็รอดูกันในอนาคตนะครับผม ส่วนตัวในสัปเหร่อ2นี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็ชอบไม่ชอบยังไงจะด่าเหมือนรีวิวตัวที่แล้วสมัยกี่ปีไม่รู้ ผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆ และไม่ได้โกหกความรู้สึกตัวเองด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของสัปเหร่อ2นะครับผม โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ <coughs> ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ติดใจอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของช่อง My Movie List นะครับผม กับผมนุคลังหนังคนธรรมดาขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้า See you goodbye ครับผม